สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเทรดมือใหม่ แล้วก็เพื่อนๆช่อง Smart Trader นะครับ แล้วก็เพื่อนๆช่อง Forex Easy Trading นะครับ ก็นะครับจากแผนที่ได้วางไว้ให้นะครับ การที่เขาเบรกโครงสร้าง Channel นี้ขึ้นไปก็เขาก็จะแรลลี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ณ บริเวณนี้นะครับก็มาถึงบริเวณที่เป็น Market Structure Block นะครับ มีออเดอร์ sell อยู่บริเวณนี้ในอดีตนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะผ่านไม่ได้นะครับนะครับ ไม่ได้แปลว่าเขาจะผ่านไม่ได้ ก็ณปัจจุบันวันนี้ก็แรลลี่ขึ้นมาแล้ว สี่พัน กว่า point นะครับ จากราคาจาก low ที่สอง สองแปดแปดสี่ สองแปดแปดสอง นะครับ แล้วก็ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ ตอนนี้อยู่ที่ สองแปดสองสี่ สองเก้าสองสี่ นะครับ ก็ประมาณ สี่พัน กว่า point แล้วนะครับ ก็เวลาตอนนี้ก็สองทุ่ม สองทุ่มสี่สิบสองนะครับ ก็ก็ดูเหมือนยังจะแรลลี่ต่อนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่น่าจะหยุดแค่นี้นะครับ ดูทรงก็มีโอกาสขึ้นไปถึง สามสิบ นะครับ เป้าที่ผมได้แจ้งไว้ทีแรกก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย ก็สามารถเบรกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป้าที่สองที่ผมให้ไว้ก็ก็เบรกแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ไปสองสี่นะครับ เบรกแล้วนะครับ ก็เหลือเป้าสุดท้ายนะครับ สองเก้าห้าหก นะครับ ก็ run ต่อนะครับ ยังไงก็ run ต่อ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้จบแบบไหนก็ตาม พรุ่งนี้ก็รอ retest นะครับ แล้วก็ buy ขึ้นไปใหม่นะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีโอกาส sell แล้วนะครับ ก็น่าจะขึ้นมาที่ high เดิมนะครับ สองเก้าห้าหก ได้แน่นอนนะครับ ก็อาจจะถึงคืนนี้เลยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ลองลุ้นกันนะครับ ใครที่มีไม้มาก็นะครับ ก็ run กันไปนะครับ run กันไปนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ที เอ็ม จี เอ็ม Broker อันดับหนึ่งของประเทศออสเตรเลีย spread ต่ำนำหลอดที่นำหลอดที่เทรดนะครับ ไปแลกเป็นเงินสดได้เลยนะครับ สวัสดีครับ